สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูขวัญใจวัยรุ่นเงิน Civic นี่บอกเลยว่าขายดีมากๆนะคะ เป็นขวัญใจวัยรุ่นเลย ใครที่เป็นสายแต่งสายซิ่งนี่เห็น Civic ไม่ได้นะคะ รีบตะครุบเลย เพราะงั้นใครสนใจคันนี้นะคะ รีบจองเลยคันนี้มีมาพร้อมชุดแต่งแล้วล้อแม็กนะคะ สเกิร์ตนี่แต่งมารอบคันเลยทีเดียว มีสปอยเลอร์หลังด้วย พาไปดูภายในก่อนนะคะ นี่ค่ะ มีตัวนี้อยู่นะคะ ที่วัดรอบ แล้วก็มีแสงสีฟ้าอยู่ เท่มากๆเลย คันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ นี่ค่ะ เบาะผ้าสะอาดสวยงามนะคะ ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เนาะ แล้วก็ผ่อนเดือนละ เก้าพัน ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เป็นแบบมือจับนะคะ จะไม่ได้เป็นไฟฟ้า แล้วก็ตัวกระจกมองข้ามเป็นแบบพับปรับไฟฟ้า นี่ค่ะ ให้ดูรวมๆก่อน สะอาดสวยงามนะคะ กุญแจ นี่ค่ะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ แต่ว่าเวลาจะสตาร์ทก็คือต้องไข จะไม่ได้เป็นพุชสตาร์ทนะคะคันนี้ มีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงอยู่นะคะ ที่พวงมาลัย ตัวนี้เป็นตัว S นะคะ ไม่ใช่ตัวท็อป เดี๋ยวสตาร์ทกันดูนะคะ เครื่องนิ่งปกติมาก เดี๋ยวรอเลขไมล์สักครู่นะคะ
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด Music Frees your mind ไม่ได้อยากลืมกันนภัทรที่ Cool Fahrenheit
เอ สักครู่นะคะ เหมือนประตูจะเปิดอยู่ โอเค นี่โชว์แล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ สวยมากคันนี้ ไมล์นี่ไม่เยอะเลยนะคะ เมื่อเทียบกับปี นี่ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ สวยงาม นี่ที่วางแก้วเนาะ นี่ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ค่ะ ที่เก็บของ มีที่เสียบ ยู เอส บี อยู่นะคะตรงนี่ค่ะ เล่มคู่มืออยู่ตรงนี้นะคะ นี่อยู่ครบค่ะ คันนี้นี่บอกเลยว่าสวยจริงๆ เดี๋ยวไปดูฝากระโปรงกันนะคะ นี่ค่ะ ห้องเครื่องสะอาดสวยงามมากนะคะคันนี้ นี่ค่ะแผ่นสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะจากโรงงาน นี่ค่ะให้ดูหัวน็อตเลย สวยกริบมาก มีรอยขัดนิดนึงเนาะ แต่ว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ เป็นเครื่องยนต์พันแปดนะคะ เครื่องดีมากเสียงสตาร์ทนี่ไม่มีสั่นเลย อันนี้ป้ายภาษีนะคะหกหกหก อันนี้ด้านหลังค่ะ ที่เก็บสัมภาระ กว้างอยู่นะคะ Civic นี่เป็นรถที่ภายในกว้างมากกว่า Altis อีก ค่ะแม่แรงและยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะครบถ้วน นะคะ รถดีค่ะรถไม่เคยโดนเลยซีลเลอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบมาวางมัดจำเลยนะคะ Civic นี่เป็นขวัญใจวัยรุ่นจริงๆ ชุดแต่งสเกิร์ตพร้อมล้อแม็กสวยๆอย่างนี้นี่รีบจองเลยนะคะ ตอนนี้เหลือคันสุดท้ายแล้ว Civic ทั้งเต็นท์เหลืออยู่แค่คันเดียว สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ